สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักประจำวันที่ 16-31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ ไปดูกันว่าใน 2 สัปดาห์นี้ ความรักของเพื่อนๆชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเปิดด้วยไพ่ Romance Angel ให้กับคุณก่อนเลยค่ะ คุณได้ไพ่คุณจะได้เจอคนที่เข้ากันได้ดีเคมีตรงกันนะคะ ความรักของคุณและเขาเนี่ยจะดึงดูดกันมากๆ เหมือนเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่ โอ้ เมื่อได้เจอกันแล้วเนี่ย มันจะมีแรงดึงดูดเข้าหากันแบบแข็งแกร่งมากๆขนาดนั้นเลยนะคะ ทุกอย่างระหว่างคุณกับเขามันทุกอย่างมันเข้ากันได้หมดเลยจริงๆค่ะ ไม่มีอะไรที่ มาขัดแย้งในความคิดหรือทัศนคติระหว่างคุณกับเขาเลย ทุกอย่าง ทุกอย่างมันดีงามไปหมดเนาะ เข้ากันได้ทุกเรื่อง เห็นพ้องต้องกัน คุณจะได้เจอคนแบบนี้นะ ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ แล้วคุณก็จะนะคะ เหมือนกับว่าได้ให้โอกาสใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อที่จะได้เรียนรู้ดูใจ เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์นี้มีการพัฒนาแล้วก็เหมือนกับ ไม่รู้สิบางทีเนี่ยเพื่อนๆชาวพฤษภบางคนเนี่ยอาจจะอยู่เป็นโสดมานานแล้วแบบนี้นะสำหรับบางคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ แล้วก็เมื่อคุณรู้สึกว่าเอ้ยมีใครทักทายคุณมาหรือ ทักคุณมาอะไรแบบนี้ค่ะในสื่อโซเชียลอะไรก็แล้วแต่เอ๊ะมันก็รู้สึกเอ๊ะนะมันก็อาจจะรู้สึกเหมือนมันเป็นสัญญาณดีๆหรือมันเป็นอะไรที่เฮ้ยปล่อยผ่านไม่ได้เอ๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเปิดโอกาสให้กันและกันนะลองดูซิอีกสักครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะอาจจะมีใครบางคนในอดีตของคุณเนี่ยกลับมาขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะมันเหมือนกับว่าเคยเจอกันมาแล้วแบบนี้ค่ะแล้วก็ energy แต่ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนมีความแตกต่างกันหรือไปกันไม่ได้แต่ก็มีโอกาสที่จะมีการหวนกลับมาแล้วก็เปิดโอกาสให้เราทั้งสองคนระหว่างคุณและเขา ได้เรียนรู้กันเนาะ มองว่า จะมีใครคนหนึ่งนะคะเข้ามาแล้วทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยเปิดอกเปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมาที่ผ่านมาน่ะในอดีตของคุณน่ะเนาะที่ผ่านมาเอาเป็นว่าที่ผ่านมาก็แล้วกันนะคะอาจจะเจอความรักที่มัน เหมือนกับทำให้เราไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่พอคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะคบหรือเราจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย เปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมาตั้งแต่ตอนแรกเลย ฉันเป็นคนยังไง เธอเป็นคนยังไง แล้วคุณชอบอะไร เราชอบอะไร ปรับทัศนคติกันตั้งแต่แรก ถ้ารู้สึกว่า energy นี้ไปกันได้ เข้ากันได้ดี ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นด้วย ว้าว ใครบางคนที่คบหากันมานานแล้วนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมาแล้วว่า ถ้าเราคบกันมานานนะ คุณกับเขานะ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราทั้งสองคนเนี่ยจะได้แต่งงานกันสักทีนึง อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นได้นะคะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชาวพฤษภคุณมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะในช่วง2สัปดาห์นี้ อาจจะคนที่คบหากับคุณมานานแล้วเนี่ยเขาอาจจะเปิดใจกับคุณเลยว่าอะยัง เราก็คบกันมาอ่ะกี่ปีแล้ว2ปี3ปี1ปีอะไรก็แล้วแต่ ก็เชื่อว่า น่าจะเข้ากันได้ดี แล้วก็มีทัศนคติที่ตรงกันเข้ากันได้ดีเนี่ย ขอแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นกัน มันเป็นไพ่ที่ขึ้นมาคือต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะ กับอารมณ์และความรู้สึกของคุณและเขานะคะ คือ romantic feeling คือมันเหมือนกันในช่วง2สัปดาห์นี้จะเป็นช่วง2สัปดาห์ที่เพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ย มีพลังงานของคำว่ารู้สึกมีความสุขกับความรักมากๆ คนรักเปิดใจ หรือเจอคนที่แบบอุ้ยไปกันได้ดี เปิดใจอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสกันและกัน แต่พลังงานเนี่ยมันดีมากมากมากไม่เหมือนก่อน อย่างคนโสดเนี่ย ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอใครก็ไม่รู้ที่ ไปกันไม่ได้เลย ความคิดทัศนคติแตกต่างกัน พอมาเจอคนที่เข้ากันมากๆเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ในอนาคตที่จะได้แต่งงานกัน ดูเหมือนกับว่า ชาวพฤษภนะคะ คุณจะได้สละโสดแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับความรักของชาวพฤษภบ้าง คุณจะได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นมานาน ใครที่คบหากันแล้ว รู้สึกว่าความรักนี้มันเปิดเผยไม่ได้นะ รู้สึกว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ ปิดบังสถานะไม่ชัดเจน เป็นรอง เป็นอะไรที่มันเหมือนกับ คืออาจจะต้องรอให้คนที่คุณคบหาเนี่ยเขาไปเคลียร์ไปจัดการ ซึ่งคืออยากจะบอกว่า คือพอถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บนะ บางคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฉันไม่ได้เข้าไปเป็นมือที่3 หรือฉันเข้าไปเป็นมือที่3 หรือเปล่า ถ้าในกรณีแบบนี้นะคะ มันดูเหมือนกับว่า คนที่คุณคบหา หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเอง คุณเองเนี่ยคือ มันพลังงานเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเกิดขึ้นในฝั่งเขาอย่างเดียวนะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับฝั่งคุณก็ได้ เช่น สมมติว่าคุณอยู่กับคนปัจจุบันของคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณแยกกันอยู่มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ ก็โอเค เขาก็อาจจะไปมีคนใหม่แล้ว คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะคบหาดูใจกับใครอยู่ แต่ว่าระหว่างคุณสองคนอาจจะยังไม่ได้จัดการในเรื่องของการหย่า อาจจะมีปัญหา หรืออาจจะต้องแคร์ในความรู้สึกของลูกหรือในทางสังคมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่หลังจากนี้นะคะ ปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณได้ตื่นรู้แล้วว่า ถ้า เรามัวแต่แคร์ตรงนี้อยู่เนี่ย บางทีเนี่ยชีวิตเราก็ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้ตื่นรู้ก็ได้ว่า ทุกคนเนี่ยมันก็สามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ เราไม่จำเป็นต้องยื้อเพื่อปิดบังสถานะลูกๆก็โตกันหมดแล้ว ควรที่จะได้รับรู้ว่า เราไม่สามารถจะอยู่กันได้เรื่องราวของผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะมีการเปิดอกเปิดใจ หรือแม้กระทั่งตัวของเขาเองอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับคุณ หรือถ้าคุณรอคอยตรงนี้เขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์นั้นตรงที่ว่า คือมันก็ ต้องดูในเรื่องของความรู้สึกลูก ความรู้สึก เป็นหน้าเป็นตานู่นนี่นั่นในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาดึงไว้นานๆเนี่ย มันก็ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขา มันก็เปิดเผยไม่ได้สักที สุดท้ายแล้วเชื่อว่า ระหว่างคุณกับเขา คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่จะเคลียร์พลังงานตรงนี้ให้ชัดเจนได้ในช่วง2สัปดาห์นี้ คุณไม่จำเป็นหรือเขาเองก็ไม่จำเป็นที่จะอยู่ในสถานะปิดบังซ่อนเร้นอีกต่อไปนะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้บอกได้เลยว่า คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้เปิดเผยและสถานะของคุณจะชัดเจนค่ะ ได้ไพ่ The Empress ขึ้นมาเลย บอกแล้วว่าเพื่อนๆชาวพฤษภจะมีข่าวดีนะคะ การยอมรับ การถูกให้เกียรติ แล้วก็จะมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ การแต่งงานก็จะมีลูกมีอะไรเงี้ย คือพร้อมแล้วอะ พร้อมที่จะมีลูก พร้อมที่จะสร้างครอบครัวใหม่ ทุกอย่างมันดูเพียบพร้อม มันดูพร้อมไปหมดเลย The Lovers คุณอาจจะคบอยู่กับชาวมิถุนก็ได้นะ เพื่อนๆชาวพฤษภ เพราะอะไรคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ต้องบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญหรอก ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะเจอกันในสถานการณ์ที่ยังไม่ใช่ 100% แต่ทุกอย่างมันมีการเคลียร์กันได้นะคะ มันมีการเคลียร์ให้ชัดเจนได้ เพราะจักรวาลบอกว่าระหว่างคุณกับเขาเป็นคู่กันนั่นเอง เคมีตรงกันนะ มีแพลนแต่งงานกัน เวลาที่อยู่ได้ใกล้ชิดกันนั้นนะคะ รู้สึกมันเหมือนต้องการกันและกัน สามารถที่จะเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่อง ลองเปิดโอกาสให้กันแล้ว ไม่ใช่หมายความว่าเจอกันปุ๊บ แล้วเหมือนกับว่าตัดสินใจใช่เลย ระหว่างคุณกับเขาเชื่อว่ามีการคบหาเรียนรู้กันมา จนรู้สึกว่ากลายเป็นความรัก แล้วก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่และเขาคือคนที่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลยเนี่ยบอกได้เลยว่า energy นี้นะคะ บอกว่าคุณหรือเขาที่ใครที่มีพันธะใดๆอยู่ ที่พันธะนั้นหมายความว่า ไม่ได้เข้าไปเป็นมือที่3แล้วทำให้เกิดการแตกแยกนะ เพราะอันนี้ไม่มี tower ขึ้นมาคุณต้องเข้าใจว่าที่เราอธิบายไปแล้วเนี่ย คือคนที่อาจจะยังไม่เหมือนกับยังไม่เคลียร์ในเรื่องของทะเบียน ยังไม่แยกบ้านกันหรือในต้องปกป้องกันและกันในสถานะที่มันจะต้องเป็นอยู่เพื่อสังคมเพื่อลูกแต่ว่ามันก็คือรู้กันอยู่แล้วว่าเราไม่ได้อยู่กันในสถานะของสามีภรรยาแล้วนะอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกอย่างจะเหมือนกับว่า จะถูกปล่อยวางลง แล้วความรักครั้งใหม่ ระหว่างคุณกับเขามันจะเกิดขึ้นแบบชัดเจน คุณหรือเขาที่อยู่ในสถานะนั้นจะหันหลังให้กับสิ่งเก่าๆ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ชาวพฤษภ รักของคุณนะคะ จะเบ่งบานอีกครั้งหนึ่ง รักนี้เกิดจากความรักที่บริสุทธิ์ใจกันและกันจริงๆ ไม่มีการแย่งชิง ไม่มีการเข้าไปแทรกแซง แต่รอคอยโอกาส รอคอยจังหวะที่เหมาะสม ต่างคนต่างก็อดทนรอคอยนะคะ รักนี้มันเป็นรักที่บริสุทธิ์เนาะ ดอกไม้สีขาวเห็นไหมคะ ความรักของคุณใน2สัปดาห์นี้จะมีความสดชื่น จะเหมือนมีการฟื้นตัว ได้รับการยอมรับแล้วก็เปิดเผยมีสถานะที่ชัดเจน นะ คุณและเขาต่างก็เอาชนะใจกันซึ่งกันและกันได้ ในเรื่องของความดี ในเรื่องของ การรู้จักอดทนแล้วก็รอคอยเข้าใจกันและกันนั่นเองค่ะ ไปดูอีกสัก5ใบนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวพฤษภอีก การแต่งงานค่ะ Wedding และสี่ไม้เท้า ระหว่างคุณและเขามีความฝันอะไรร่วมกันไว้ไหม การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ การซื้อบ้าน การอะไรก็แล้วแต่ plan ของคุณนั้นสามารถเลยค่ะ เกิดขึ้นแน่นอน 1,000,000%ค่ะ ใครที่อยู่ใน energy นี้นะ คุณและเขาจะได้แต่งงาน การแต่งงานจะเกิดขึ้น The Hermit นะคะ โอเคนะ มันเป็นไพ่ที่รอคอยกันมานาน เงียบเหงากันมานาน รอคอยเวลาที่เหมาะสม รอคอยเวลาที่ใช่ และต่างคนก็มั่นคงซึ่งกันและกัน เขาก็ไม่ได้สนใจใครเลย คุณก็ไม่สนใจใครเลย ต่างคนต่างมีกันและกันอยู่แล้วที่คอยนะคะ เขาเรียกว่าคอยเวลาที่เหมาะสม คุณจะไม่เหงาแล้วนะ หลังจากนี้เขาเองก็จะไม่เหงาแล้ว เราจะมีกันและกันแล้ว คุณอาจจะคบหาอยู่กับชาวราศีกันก็ได้ ทีนี้ energy ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ขอให้คุณได้รู้ว่า มันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง มันนานกว่าที่จะได้ลงตัวกว่าที่จะได้ลงเอย ระหว่างคุณและเขาอาจจะรอคอยกันมานานแสนนานแล้วก็ได้ หรือใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็นโสดอาจจะเป็นโสดมานานแล้วก็ได้ หรือคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นโสดมานานแล้วก็ได้ แล้วเมื่อได้มาเจอกันเนี่ยมันก็เหมือนกับเฮ้ยเคมีตรงกัน แล้วก็รู้สึกเปิดใจคุยกันเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอาจจะอายุมากแล้ว เมื่อมาเจอคุณเขาก็อาจจะปิ๊งแล้วก็เหมือนกับว่า ขอคุณแต่งงานเลย อันเนี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ไหม ก็ได้นะ อาจจะเรียนรู้ดูใจกันสักเวลาสั้นๆ แต่คนคนนี้อาจจะอายุเยอะแล้วรอคอยมานานแล้วโสดมานานแล้ว อะเมื่อเจอคนที่ใช่ขนาดนี้ทำให้รู้สึกโรแมนติกขนาดนี้จะรออะไรคะ ขอแต่งงานเลยก็เป็นไปได้นะคะ ได้ไพ่เดอะซัน เพื่อนๆชาวพฤษภคะความรักของคุณในครั้งนี้นะ บอกได้เลยว่าไม่ว่าใครจะสถานะไหน มันจะเป็นความรักที่สดใสเหมือนกับว่าได้เจอฟ้าหลังฝนอีกครั้งหนึ่งรักครั้งใหม่ หรือรักที่รอคอยกันมานาน หรือคู่ที่คุณจะได้เจอเนี่ยเป็นคู่ที่จะเข้ามาทำให้คุณสว่างสดใสที่คุณเนี่ยรู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะ นี่คือรักแท้แล้วนะ คนคนนี้นะคะจะเข้ามาเติมเต็มความชุ่มชื้น ความชุ่มฉ่ำเข้ามาเอื้ออาทรเข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาทำให้คุณนะคะ ได้รู้สึกว่า มีใครสักคนหนึ่งมาอยู่เคียงข้างอบอุ่นหัวใจ เขาเป็นคนที่ใจดีอบอุ่น เป็นคนที่เอื้ออาทร เป็นคนที่มีความเมตตา จะเข้ามาเติมน้ำนะคะ ให้คุณได้สดใส ให้คุณได้ชุ่มฉ่ำในหัวใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไพ่ Four of Swords นะคะ ไพ่สี่ดาบ ได้หยุดพักกันสักทีนึงเนาะ บางทีเนี่ยการรอคอยหรือการอยู่คนเดียวเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกมันอยู่คนเดียวมันก็เหนื่อยได้นะ เพราะว่าอะไร เมื่อไหร่จะได้เจอใครคนนั้นสักทีนึง เมื่อไหร่จะได้เจอ ไอ้ของเมื่อไหร่จะได้เจอคู่ครองเนี่ย มันทำให้รู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะ แต่ระหว่างคุณกับเขาเมื่อได้เจอกันแล้วรู้สึกเหมือนได้ผ่อนคลายแล้ว รู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่ต้องมาคุ้นคิด ฉันรู้สึกวางใจ รู้สึกเบาสบาย รู้สึกเหมือนกับว่าได้เจอคนที่ใช่แล้ว มันหายเหน็ดหายเหนื่อยอ่ะ มันได้หยุดพัก มันได้พักผ่อนอะไรอย่างนั้นนะคะ energy ของชาวพฤษภเนาะ ไปดูไพ่ God Red Love นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณคะ ขอ3ใบค่ะ ได้ไพ่ มีความสุขที่สุดในชีวิตของคุณ คุณจะกลับมาสดใส นะกลับมามีความสุขในชีวิต กลับมารู้สึกว่าโอ้นี่คือชีวิตของฉันมันห้อมล้อมด้วยดอกไม้ห้อมล้อมด้วยธรรมชาติ ชีวิตที่เงางดงามและสดใสเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รู้สึกแบบนั้นกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ Reflection คุณจะได้คนที่เข้ามาเยียวยาหัวใจและเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณค่ะ หรือตัวของคุณเองนะคะ อาจจะได้เป็นคนที่เข้าไปเยียวยาแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาคนนั้นก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนคุณกับเขานะคะ เข้ามาเยียวยาซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้ามาเข้าใจในชีวิตของกันและกัน เปลี่ยนแปลงชีวิตของกันและกันเนี่ยให้ได้มีความสุขเนาะ ดีค่ะ ปล่อยให้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะ คือมันเหมือนกับเมื่อคุณก็และเขาเนี่ยได้พบได้เจอกันเนี่ย เมื่อการแต่งงานเกิดขึ้น คุณและเขาจะปล่อยให้ชีวิตมัน flow มัน flow มัน flow ไปกับชีวิต มันลื่นไหล มันมีความสุข มัน คือแบบตามกันอะตามกันไปอะเขาชอบแบบนั้น คุณก็ชอบแบบนั้น เราจะไม่ขัดคอกัน เราจะไม่ทะเลาะกัน เราจะมีเหตุและผลในการใช้ชีวิต แล้วก็ไปกันแบบ flow มีความสุขเหมือนกับไพ่ใบเนี้ย พักผ่อนผ่อนคลายสบายๆ ชีวิตรักมันก็จะราบรื่น แล้วก็ไม่ต้องหนักไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปแล้วนะ เพื่อนๆชาวพฤษภคุณจะได้เจอกับรักที่ดีทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ